พูดถึงบุคคลก็มีหลายจำพวกเนาะในโลกเราเนี่ยใน ประเทศเราเนี่ย อาตมาก็ แจกทำไปตามวาสนาบารมีของตนเนี่ยอยู่ตามวาสนาบารมีของตนแหละไม่ได้ เมื่อมันไปลักษณะไหนอะไรก็ดีกว่าเราอยู่เฉยๆโดยที่ไม่เอามานำมาแจก มาแจ้งให้บุคคลอื่นให้เข้าใจให้รู้ เรื่องของการประพฤติปฏิบัติสูตรบรรลุเร็วก็ไม่ใช่ว่าจะได้กันมาง่ายๆ 2,000 กว่าปีก็เพิ่งมามีรูปเดียวเท่านี้แหละ ที่มีสูตรเหล่านี้เข้ามาให้บุคคลได้ประพฤติปฏิบัติกันได้บรรลุเร็วกันขึ้น เพราะนอกนั้นก็ท่านก็จะอบรมตามแนวทางของท่านมาคือ ตามแนวทางพระพุทธเจ้ามา โดยไม่มีหลักตัวนี้เข้ามาหลักตัวนี้เข้ามา ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแหละสำหรับยุคนี้สมัยนี้นะที่คนที่ได้บรรลุเร็วขึ้นเด็กน้อยตั้งแต่2 ขวบขึ้นมาเลย บรรลุเร็วจดจ่อพระประคองจี้จดจ่อพระประคองจี้ไม่นานเด็กน้อยไม่นานให้จี้จี้ไม่นานดอกไม่ถึง ประมาณ ไม่เกิน30 วินาที ประมาณนี้นะจริงๆแล้วก็อยู่ประมาณ3 นาที4 นาที5 นาที6 นาทีประมาณนี้แหละจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละถ้าส่วนมาก เด็กน้อยนะมันจะเร็วยิ่งป.2 ป.3 ป.6 ถึงม.3 เนี่ยก็เหมือนกันอยู่ในระหว่าง1 นาทีไม่เกินนี่ ถ้าเกิน1 นาทีก็แสดงว่าไม่ได้ทำต่อเนื่องสูตรเนี่ยไม่ได้ทำสูตรนี้ต่อเนื่องนั่นเอง ที่เกินนี้ไปนะ นอกนั้นก็ อาจจะ เร็วซะส่วนมากนะมันจะลืมเนี่ย หลงลืมปั๊มเผลอไปแล้ว <laughs> ด้วยมันเหมือนบุคคลไม่เต็มบาท อาตมาก็พูดไปหลายหลายอย่างนะ อย่าเพิ่งโจมตีกันอย่าเพิ่งปรามาสกันทำให้เกิดบาปเกิดอกุศลคนไหนที่หลงเชื่อตามกับบุคคลนั้นก็ จะเป็นการปิดกั้นตนเองไปมาพลาดต่อมรรคผลนิพพานไปในชาติปัจจุบันก็ได้ว่าสูตรนี้มันเร็วมันก็ถึงเรียกว่าถือว่าเป็นเรื่องดีโอกาสดีแหละถ้าคนไหนได้ประพฤติปฏิบัติได้ทดลองทำดูเนี่ย แค่ทดลองทำดูเมื่อเห็นคลิปลองฟังแล้วก็ทดลองทำดูเลยไม่ต้องไป ผัดวันประกันพรุ่งว่ามันใช้เวลาไม่นานเนาะใช้เวลาแค่1 นาทีเนาะข้อการันตีอยู่ระหว่าง1 นาทีเนี่ย ถ้าทำให้มันถูกจุดทำให้มันตรง ทำต่อเนื่องในระหว่าง1 นาทีเนี่ยก็มีโอกาสบรรลุธรรมในระหว่าง1 นาทีแล้วจะว่าแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีเลย ที่ตั้งหัวข้อเป็นโสดาบันเนี่ยเพื่ออะไรกับเพื่อไอ้คนเนี่ย เข้าค้นหาคำว่าโสดาบันก็จะได้เอามีโอกาสเห็นคลิปอาตมา ก็จะได้ขยายความออกไปโสดาบันต่อละขั้นต่อละตอนออกไปเรื่อยนั่นแหละตามเหตุตามผลตามปัจจัยว่าจะ ทบทวนได้กว้างขวางขนาดไหนได้ละเอียดละออขนาดไหนระหว่างโสดาบันต่อละขั้นต่อละตอนสกทาคามีต่อละขั้นต่อละตอน อนาคามีต่อละขั้นต่อละตอนเนี่ยเพราะว่า อยากจากคนที่บรรลุเร็วเนาะแต่ประเภทบรรลุเร็วเนี่ยเราก็ ไม่สามารถจะมาอธิบาย แต่ละขั้นแต่ละตอนของโสดาบัน สกทาคามี อนาคามีได้กว้างขวางเท่าไหร่นักดอก เพราะว่าเกิดมาเพื่อทำ เพื่อปฏิบัติตามสูตรที่อาตมาแจกเท่านั้นเอง ไม่ได้สร้างบารมีมาเพื่อมาขยาย อันนี้อาตมาก็มีโอกาสได้สัมผัสกับเพราะอะไร เพราะว่าปฏิบัติมา ปฏิบัติมา บำเพ็ญมา สะสมมาในชาตินี้แหละ ไม่ใช่ชาติอื่นหรอก ที่ว่าไอ้เรื่องการที่เราจะผ่านโสดาบันแต่ละขั้นแต่ละตอน สกทาคามีแต่ละขั้นแต่ละตอน อนาคามีแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ย อันนี้แหละ เพราะว่าก็เคยสัมผัสมา เคยประพฤติมา ผ่านมาแต่ละขั้นแต่ละตอนนะ มันก็มีโอกาสที่จะอธิบายได้ ว่าขั้นไหนตอนไหนเป็นยังไง ลักษณะไหน มันก็สลับซับซ้อนกันดอก ละเอียดหยาบละเอียดหยาบอยู่อย่างนี้แหละ มันสลับซับซ้อนกันอยู่ มันไม่ได้ไปหนีไปกว่าความละเอียดความหยาบดอก บางครั้งก็สงบละเอียดเข้าไปแล้ว บางครั้งก็ถอยออกมาแล้วก็หยาบบ้าง สงบหยาบบ้าง สงบละเอียดบ้างนะ หมายถึงว่าเราเข้าไปถึงฌานสองเนี่ย พอมันสงบละเอียดถึงฌานสอง เราจะเข้าไปต่ออีกถึงฌานสามมันไม่เข้าดอก มันต้องทำจนชำนิชำนาญมันเนี่ย เข้าออกเข้าออกจนชำนิชำนาญแล้ว ไอ้ฌานสองเนี่ยได้ทุกอิริยาบถนะ ถ้าได้ฌานสองแล้ว กำหนดตอนไหนมันก็เข้าฌานสอง ตอนไหนมันก็เข้าฌานสองแหละ ทุกอิริยาบถเลย ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งหลับตาทำสมาธิแล้วจิตสงบเข้าถึงฌานสอง เมื่อได้ฌานสามก็ทุกอิริยาบถเหมือนกัน เมื่อฌานสามแล้ว เมื่อกำหนดตอนไหนมันก็เข้าไปตอนนั้นแหละ เข้าไปสงบถึงฌานสามเมื่อนั้นแหละ เมื่อได้ฌานสี่ก็เหมือนกัน ได้ฌานสี่ก็ทุกอิริยาบถเหมือนกัน พอเข้าไปฌานสี่แล้ว เนี่ย พอไปเดิน เรากำหนดจดจ่อรับปุ๊บเนี่ย สติเป็นอุเบกขากึก แล้วก็เข้าฌานสี่เลย รับรู้ทุกข์ สุขทุกข์ ทีนี้เราไปทนกับเรื่องสุขกับทุกข์ เราไม่ได้สนใจกับพยายามที่จะทำจิตของตนเองให้เป็นเอกัคคตาให้ได้ เป็นอุเบกขาให้ได้นั่นเอง แต่ว่าเอกัคคตาก็ไม่เชิงนะ มันลักษณะเป็นอุเบกขาแล้วมันนิ่ง มันนิ่ง มันเฉย มันไม่เกิดจากการปรุงแต่งอารมณ์ก่อนนั่นแหละ มันนิ่ง มันเฉย ไม่ยอมรับรู้สิ่งอื่น เพราะว่ามันเป็นความทุกข์ เป็นกิเลสจรเข้ามาสู่จิต แล้วก็เกิดให้ทำให้เกิดทุกข์ มีความทุกข์ความสุขนะปะปนกันอยู่ตรงนั้นระหว่างจิต ถอนเข้าถอนออกหมุนพลิกไปพลิกมานะ พอเข้าไปถึงอรูป ไปถึงอรูปปัญญาเนาะ อรูปปัญญาที่หนึ่งเนาะ มันก็มีความโล่งกว้างกว่าเก่า มีความสุขสบายกว่าเก่า รูปปัญญาที่สามก็มีความกว้างสุขกว่าเก่า สบายกว่าเก่า ปัญญาที่สี่ก็ รูปปัญญาที่สี่ก็กว้างกว่าเก่า กว้างขวางกว่าเก่า สบายกว่าเก่า ปัญญาที่สาม ที่สี่ ที่สี่ก็รู้สึกดิ่งเข้าไปสู่ความเป็นเอกัคคตาเด่นชัดขึ้นนะ จนสัญญาเวทนาหายขาดไปนะ เหลือแต่จิตดวงเดียวเด่นเลยชัดขึ้น ลอยเด่นชัดขึ้นนะ มันก็ลอยอยู่เหนือนี่แหละ เหนือผิวโลกนี่แหละ มันก็ปะปนกับความปรุงแต่ง คือทำในใจก่อนนั่นแหละ มันเป็นสัญญาทำในใจก่อน มันถึงจะเข้าไปสงบแล้วมันถึงจะเกิดนิมิต มันทำให้เราเนี่ยสัมผัสรับรู้นะ พอเข้าสู่นิโรธนะ มันวกเข้าสู่นิโรธ คือหมายถึงระดับอนาคามีนี่ก็ทำได้ทุกอิริยาบถเลย กำหนดปุ๊บมันก็เข้าไปสงบปุ๊บ กำหนดปุ๊บมันเข้าไปสงบปุ๊บเลยเนี่ย ตามขั้นตามตอนไปเรื่อยๆนะ ใหม่ๆมันก็เป็นโอคานิมิตเนี่ย ตัวกลมๆไอธาตุระเหยออกมาเนี่ยเหมือนว่ามันมีอะไรค้างคาอยู่ในไอธาตุเหล่านั้นเหมือนมีอะไรค้างคาหลบๆซ่อนๆอยู่ใน อุคคหนิมิตจิตนั่นแหละแต่ว่าเราไม่มีสติปัญญาพลังสติปัญญาที่จะไปถากไปถางไปรื้อไปถอนให้มันออกจากจิตจากใจได้เนี่ย มันค่อยหลุดล่วงไปทีนี้ทีนี้ไอ้การรื้อกายรื้อใจเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปทำต่อเนื่องเนาะคนเราก็อยากรู้อยากเห็นว่าไอ้การเจริญศีลสมาธิปัญญาหรือทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีอะไรให้เรารู้เราเห็นอีกนี่ความหมายเนี่ย มันก็เลยทำให้เราช้าลง แต่ทีนี้คนไหนที่ไม่ได้สนใจก็รีบรื้อกายรื้อจิตรื้อหัวเนี่ยมันกับหลุดพ้นเร็วนะ นั่นนะ อาตมาก็ ทีนี้มาเพ่งที่ลิ้นปี่มันก็หลุดพ้นเร็วเพราะไม่ไปสนใจแล้วสิ่งนั้นถึงเราจะรู้จะเห็นได้มันก็เป็นของไม่เที่ยงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นไหมล่ะมันเป็นของไม่ควรยึดมั่นถือมั่นหรือไม่ของไม่ถาวรเรื่องของฌานศีลสมาธิปัญญาอะไรเป็นของไม่เที่ยง มันเที่ยงตรงไหนมันเที่ยง อยู่เฉพาะตัวกำเนิดแต่ตัวหัวข้อนั่นเองแต่ตัวเราเนี่ยมันไม่เที่ยงไอ้ตัวเราเนี่ยหมายความว่าไอ้ศีลสมาธิปัญญาให้เราเจริญเนี่ยมันไม่เที่ยง เดี๋ยวมันกลับมากลับกรอกเดี๋ยวมันกลับปิ้นป้อนหรือว่ามันพลิกแล้วแต่เอาวิบากกรรมของแต่ละคนวิบากกรรมทางมโนวิบากกรรมทางวาจาทางกายอะไรเหล่านี้เนี่ย มันไม่เที่ยงเพราะเราสร้างมาแล้วแล้วแต่มันจะเกิดนะแล้วแต่มันจะเกิดอาการอย่างนั้นอาการอย่างนี้เนี่ยความไม่เที่ยงมันอยู่ตรงนี้ที่ว่าศีลสมาธิของเราปัญญาของเราเนี่ยมันไม่เที่ยง เราก็ไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่นทั้งที่เราก็รักษาอยู่ในฝ่ายกุศลอยู่นั่นแหละ ทำไมต้องอยู่ในฝ่ายกุศลเพราะว่ามันจะส่งเสริมในเราเนี่ยให้ไปสู่ทางที่ดี นะถ้าอยู่ในฝ่ายอกุศลเนี่ยมันก็ส่งเสริมให้เราเนี่ยไปสู่ทางที่ไม่ดีเป็นอุปสรรคนะขวากหนามหรือว่าเป็นถนนก็เป็นคือเป็นถนนขรุขระเถอะ เป็นเหวเป็นหลุมเป็นบ่อแต่เป็นทางดีมันก็เป็นถนนราบเรียบเดินง่ายเหมือนเหาะไปนะ เท้าวางพื้นไปนะเหมือนเดินบนนุ่นนะ อันนั้นถ้าเราทำมันก็แตกต่างกันตรงนี้แหละตรงที่ว่าเดินฝ่ายกุศลกับอกุศลนี่แหละแต่ที่บางครั้งเราก็เผลอไปทำสิ่งที่เป็นอกุศลก็มีบางครั้งบางคราวในเรื่องของวาจาในเรื่องของความคิดนะ ในเรื่องของกายนะการกระทำทางกายเนี่ยมันก็มีบ้างนะมันเลยไม่เที่ยงไม่เที่ยงตรงนี้แหละไม่เที่ยงตรงการกระทำของเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าศีลก็อยู่เหมือนอยู่ปกติของศีลอยู่แล้วที่สมมุติตั้งขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นเราอยู่ฝ่ายกุศลเนี่ยถ้าว่าคำว่าอยู่ฝ่ายกุศลเนี่ยก็เป็น ก็ มั่นคงถาวรอยู่แล้วแต่ว่าคำเหล่านั้นที่เรา นำมาประกอบกับชีวิตประจำวันว่าเราจะอยู่ในฝ่ายกุศลทำในใจว่าเราอยู่ในฝ่ายกุศลนี่แหละมันไม่เที่ยงมันไม่แน่นอน ค่อยพูดกลับไปกลับมาอย่างเหมือนเดิมเนี่ยอาตมาก็ได้อยากจะอธิบายเพิ่มเติมก็กลับไปกลับมาคนอธิบายก็มึนงงไปด้วยเลย มันอยู่ที่สติปัญญาด้วยบางครั้งบางคราวก็มันก็ หลงหลงลืมลืม ภาษาสมมุติภาษาต่างๆมันสลับมัน ฉวัดเฉวียน มันไม่ประติดประต่อนั่นเอง นี่ก็อธิบายเอาสั้นๆดอก ไม่ยาว ทำคลิปยาวเท่าไหร่ดอก บางทีก็เอาอย่างนี้ไปก่อน เรื่องฌานเนี่ยท่านพูดเรื่องเริ่มฌาน เรื่องการจะเป็นโสดาบันแล้ว การเป็นโสดาบันอนาคามีไปแล้วก็พูดทบทวนไปทบทวนมาอย่างนี้แหละ เอาของเก่านี่แหละวนมาพูดใหม่ ไม่ได้เอาของใหม่มาพูดเก่าหรอก <coughs> มันก็เป็นของเก่าๆเดิมๆมาเนี่ยแหละ มาแต่ไหนแต่ไรเลยแหละ เราเกิดมาใหม่ เราก็นึกว่าเป็นของใหม่ไปนะ สำคัญเนี่ย พวกที่มาโจมตีอาตมานี่แหละ ไอ้พวกที่ว่ามา <coughs> พยายามที่จะให้อาตมาเลิกแจกธรรมนี่แหละ <coughs> มันพยายามผลักดันอยู่เรื่อยอยู่ เห็นคลิปอาตมาไม่ได้แล้ว โอ้ย ร้อนรนกระวนกระวาย อย่าให้อาตมาเนี่ยไม่ได้นั่งแจกตรงนี้พูดแหละ ความหมายเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นเด้ ไอ้คนประเภทนี้ ไอ้คนอิจฉาคนมันเป็นอย่างนี้นะ ไอ้นิสัยอิจฉาคนอยู่ตรงไหนก็ทำให้เกิดความวุ่นวาย ทำให้เกิดความแตกแยก แบ่งพรรคแบ่งพวกเนี่ย คนอิจฉาเนี่ยมันไม่ได้ปกครองกันเสมอภาคเหมือนกันหมดนะ คนอิจฉาคนเนี่ย แต่ยกย่องก็คือพระมหากษัตริย์เนี่ยท่านปกครองเสมอภาคหมดเด้ ท่านไม่ได้อิจฉาใครเด้ เนี่ย แต่คนอิจฉาคนลองดูเถอะแล้ว มหากษัตริย์อิจฉากันเนี่ย โอ้ย เรียบร้อยเลย เอาแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายเลย คอยดูเถอะ แบ่งก็นั่นประเทศก็อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่รอด จมเลยแหละ แต่เกิดความแตกแยกแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายกันเลย เนี่ย คนอิจฉาจะมาปกครองบ้านเมืองมันปกครองไม่ได้ ปกครองได้ก็ไม่นาน เมื่อปกครองแล้วก็เกิดความแตกแยก สร้างความแตกแยกสามัคคีซึ่งกันและกันเนี่ย คิดดูกษัตริย์เราไม่มีจริตแบบนั้น จริตของท่านเสมอภาคหมดเลย ความเสมอภาคต่อประชาชน เห็นประชาชนเนี่ยทุกข์ร้อนไม่ได้ ก็ว่าถ้าว่าพูดถึงถ้าช่วยเหลือได้ก็จะช่วยเหลือหมดนั่นแหละ แต่บังเอิญว่าหน้าที่การรับผิดชอบมีหลายอย่าง เหมือนคนแบกภาระไว้ไม่หนักหน่วงไว้มากมายนะ ก็ไม่สามารถที่จะช่วยอุดหนุนจุนเจือกันได้หมดทุกคนนะ มันก็ต้องเปลี่ยนเป็นเรื่องของวิบากกรรมของแต่ละคนไปด้วยเนาะ คนเราสร้างสะสมบารมีมาแตกต่างกันไปนะ คนจนคนรวยก็อาศัยอยู่กันนี้แหละ ไม่งั้นถ้ามีแต่คนรวยอย่างเดียว มีแต่คนมีความรู้เสมอกันหมด <laughs> ก็ไม่มีใครเป็นทาสใครเลย มีแต่เป็นนายกันแหละ ก็จะมีคนเหล่านี้มาครับ พอได้เป็นทาสกัน ได้รับใช้กัน อย่างเช่นว่าคนไม่มีอันจะกิน หรือว่าคนไม่มีที่มีทาง ก็ย่อมไปเป็นลูกจ้างของเขา ไปทำไร่ทำสวนก็ไปเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยนะ แต่คนไหนเขามีอยู่แล้ว เขาไม่มีโอกาสที่จะไปเป็นลูกจ้างใครแหละ ใช่ไหมล่ะ ถ้าคนมันเสมอกันหมดนะ ก็ไม่มีโอกาสที่จะไปเป็นลูกจ้างกันละ เพราะว่าอะไร เพราะว่างานเจ้าของมันล้นมือ จะมีโอกาสไปเป็นลูกจ้างใครล่ะ ทำทั้งปีทั้งชาติ ก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นมา ทำไปใช้ไป ทำไปใช้ไปเนี่ย เอามาปรนเปรอไอ้ร่างกาย สังขารร่างกายนี่แหละ ฐานะความเป็นอยู่เนี่ย ให้มันทัดเทียมเขานั่นแหละ เนี่ยโลกมนุษย์เราก็มีแตกต่างกันไปอย่างนี้เอง ก็ต้องยอมรับกันตามสภาพตามความเป็นจริง มันถึงมีคน ระดับ สูงระดับกลางระดับล่างเนาะ อย่างเช่นการทำงานโรงงานก็มีผู้จัดการมีรองลงมาหลายฝ่ายลงมาจนกระทั่งพนักงานระดับล่าง พนักงานทั่วไปคือพนักงาน ฝ่ายแผนกอาชีพอะไร มันก็ยังมีลดหลั่นกันมาก็เพราะนี่แหละเพราะอะไรเพราะฐานะเนี่ยและความเป็นอยู่นี่แหละมันแตกต่างกันจึงได้มี วัฏจักรของการสร้าง ถ้าฐานะไม่มีแตกต่างกันลักษณะนี้นะ วัฏจักรของการสร้างมันก็ไม่มี มันก็จบต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่าง ทำมาหากินไปมันไม่มีใครจะไปจ้างใครเพราะงานเจ้าของก็ล้นมืออยู่แล้ว ของเขาก็ล้นมือของเราก็ล้นมือไม่รู้จะแบ่ง เวลาไปไหนไปรับจ้างเขาได้ไปช่วยเขาได้ใช่ไหมล่ะ ถ้านอกจาก เป็นช่วงๆแต่ส่วนมากถ้าพูดถึงเสมอกันแล้วไม่มีเวลาดอก ไม่มีเวลาที่จะแบ่งปันไปให้ไปช่วยเหลือคนอื่นดอกนะถ้าเสมอกันจริงๆแล้ว ก็ดีนะเดี๋ยวเกิดมาแล้วยังมีคนฐานะ ลดหลั่นต่างกันไปต่างฐานะกันไป แต่ก็ ยังไงก็สู่เรื่องการภาวนาไม่ได้หรอกการภาวนาก็คือ เรามันลดแต่ <coughs> ลดชาติที่เราจะเกิดอีกเพราะมันหาที่สุดไม่ได้นะการเกิดหาที่สุดไม่ได้แล้วมหันตทุกข์ด้วย เกิดชาติไหนก็ทุกชาตินั้นนะเกิดชาติไหนก็ทุกชาตินั้นแหละเอาเถอะ การเกิดเนี่ยเป็นมหันตทุกข์อย่างยิ่งเลยเนี่ย พิสูจน์ เพราะมันหาที่สิ้นสุดไม่ได้ เนี่ยเอาคิดดูมันจะสุดได้ยังไงมีแต่ความทะยานอยากมีแต่ตัณหาความทะยานอยากอยู่เรื่อยไปนะ แม้จะตายแล้วก็ยังอยากเลยเอาจริงๆเด้อเอาคนแก่ ก็ชอบเด็กหนุ่มเลยเอาง่ายๆเถอะ คนแก่ก็ชอบเด็กสาวเลยเอาง่ายๆเอาง่ายๆเถอะไอ้ความหลงเนี่ยมันไม่ได้ปราณีใครดอกเห็นใครมันก็หลงหมดน่ะมันไม่ได้ สงสารใครดอกไอ้ความหลงน่ะ เห็นใครถูกชะตาแล้วมันก็หลงไปหมดแหละนี่แหละความหลงความยึดความทะยานอยากเหล่านี้แหละมันทำให้เราเวียนว่ายตายเกิด ยิ่งหลงรูปตัวเวียนว่ายตายเกิดใหญ่เลยตัวที่ว่าทำไมถึง อยู่ได้เพราะว่าตนเอง รู้ตัวตนเองแก่แล้วเด็กหนุ่มเด็กสาวใครเราจะมาชอบคนแก่นะ ก็เกิดการสำรวมตัวอยู่เฉพาะตัวนั่นเอง เป็นสันโดษเฉพาะตัวแต่ว่าไม่ได้เจริญปัญญาไม่ได้เจริญศีลสมาธิปัญญาหรือไม่ได้ทำสูตรอาตมาก็เลยไม่บรรลุธรรม คนไหนมาเจอแล้วถือว่าโชคดีที่สุดแล้ว ที่มาเจอสูตรอาตมาเนี่ย ถึงอาตมาจะไม่ได้โด่งดังในวันนี้วันหน้ามันก็ไม่แน่เหมือนกันแหละถ้าอาตมายังขวนขวายอยู่ ยังพยายามทำคลิปออกมาให้ญาติโยมได้ฟังกันอยู่เนี่ย มันไม่แน่นอนดอกของมันเนี่ยบารมีนะวันข้างหน้ามันถึงเวลาแล้ว เพราะว่ามันก็ต้องช่วยโลกเนาะช่วยสงเคราะห์บุคคลที่ยังไม่ทันรู้ทันเห็นบุคคลที่ยังตกอยู่ในอำนาจของความหลงอยู่ตกอยู่ในอำนาจของตัณหาอยู่ ก็ต้องอาศัยสูตรนี้แหละมันเร็วมันง่ายอยู่ฆราวาสก็ปฏิบัติได้ พิสูจน์ได้ยังไงล่ะก็พิสูจน์ได้แต่การบอกต่อตัว พิสูจน์ได้ตนเองตัว ตนเองพิสูจน์แล้วก็บอกต่อตัวอันนี้แหละดีที่สุด คือการช่วยกันเผยแผ่ช่วยกันนะ บอกต่อบอกต่อก็ไม่ยากหรอกไม่ต้องไปสนใจก็บอกตนง่ายๆ บอกแค่เพ่งที่ลิ้นปี่นึกกันไปตรงเพ่งที่ลิ้นปี่เป็นไหมทำไม่เป็น <coughs> ทำไม่เป็นก็นึกไปตรงส่งความรู้สึกไปตรง หลังจากบรรลุธรรมแล้วตรงลิ้นปี่ก็จะเป็นช่องว่างไงอยู่จะมาทรงอยู่ที่หัวทรงอยู่ระหว่างเนี้ย ระหว่างหัวไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นช่องว่างอยู่ที่หัวนะ นะเพราะทวารมโนไม่มีกิเลสปิดกั้นแล้วเชื้อกิเลสไม่ปิดกั้นจิตแล้ว ก็เป็นอันว่าบรรลุธรรมการันตี 100% วันนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรแหละ แต่การที่จะไปบอกคนอื่นถึงแม้เราจะไม่รู้ว่าเขาจิตเขาอยู่ภูมิไหนสิ้นอาสวะกิเลสหรือยังเนี่ยก็ถามว่าเขาตรงนี้แหละ เป็นยังไง สักพักหนึ่ง รักษาจิตดูซิสักพักหนึ่ง เป็นยังไงเบาสบายเบาสบายดีพอสักพักสักระยะเนี่ยตรงลิ้นปี่มองเห็นเหมือนเมื่อกี้นี่ไหมเหมือนเมื่อก่อนนี่ไหมไม่เห็นแล้ว ก็แสดงว่าใช่เท่านั้นแหละ มันมีอยู่มันรู้อยู่แต่มันไม่เห็น ว่าลิ้นปี่เราจับอย่างเงี้ยมันรู้อยู่แต่มันไม่เห็นมันมองไม่เห็นเหมือนที่แรกมันจะว่างเป็นช่องเลย อาจจะเป็นกโน้ตยังไงมันก็ไม่เห็นกับมีแต่ทรงรู้ระหว่างนั่นแหละทรงรู้ระหว่างลิ้นปี่นะเพราะว่าเรามองไม่เห็นลิ้นปี่แล้ว ไม่รู้สึกว่ามันมีแล้วมันรู้สึกว่ามันหายไปเป็นช่องว่างแล้วนั่นแหละ ที่ว่า ข้อการันตีบรรลุธรรมแล้ว 100% นั่นแหละอันนี้แหละข้อพิสูจน์ จนงึดเนี่ยคนที่มาปรามาสมาโจมตีมา ขัดขวางไม่รู้เลยเขาไม่คิดถึงอนาคตเลยว่าบุคคลที่จะบรรลุธรรมเนี่ยยังมีอีกตั้งมากมาย จะว่า 5,000 ปีเลยแต่มีคนยังปฏิบัติอยู่เนี่ยมันเกิน 5,000 ปีนู่นเลย การันตีไม่ได้ดอก 5,000 ปีนั่นนะ อันนั้นก็ว่า 5,000 ปีศาสนาจะเสื่อมลักษณะไหนเราก็ไม่รู้อันนี้เพราะมันอีกตั้งหลายปี ว่าเราก็ไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดแล้วตายแล้วก็จบแล้วไม่ไปแล้วไม่มาเกิดต่ออีกแล้วเพราะจิตไม่มีเชื้อความหลงก็หมดชาติการเกิดอีกแล้ว เท่านั้นแหละหลายคนปฏิบัติมายังไม่รู้เลยว่าเชื้อความหลงเป็นยังไง ก็เพราะว่าไปทรงรู้แต่เพราะจิตอาการของจิตความรู้สึกนั้นโดยไม่สังเกตว่าไอ้เชื้อความหลงมันเป็นยังไง <coughs> มันก็แล้วแต่บุคคลดอก อาตมาก็ไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องอะไรดอกเพราะมันก็ถ้าไม่พูดเลยเหมือนมันก็ไม่พูดออกมาเลยมันก็ยังไงอยู่เพราะคนที่มาปรามาสนะเขา ไม่คิดนะเขาไม่คิดเหมือนเรานะเนาะ <laughs> เขาคิดเอาเฉพาะตัวเขาคือเห็นแก่ตัวเกินไปเห็นแก่ตัวเห็นแก่ความยึดมั่นถือมั่นเกินไปคือยึดมั่นถือมั่นพระธรรมคำสอนเอง ของครูบาอาจารย์ไม่เอานั่นเองนั่นคือคนเห็นแก่ตัว ทั้งที่ครูบาอาจารย์ท่านกับพระพุทธปฏิบัติมาเหมือนกันนะกระดูกแปรสภาพพระธาตุก็เยอะแยะก็ยังเขาก็ยังไม่เอาเลยคิดดูเลย เนี่ยคน เลยเขาเรียกว่าจับหลักอันนี้มั่นกว่าแน่นอนกว่าเนี่ยที่เอามาเผยแผ่อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ยังพิสูจน์ไม่ได้อีกทีนี้เอามาพูดก็ได้ แค่ออกมาจากพระธรรมคำสอนหรือออกมาจากไหนออกมาจากสาวกก็ยังพิสูจน์กันไม่ได้อีกเพราะว่ามันผ่านมาตั้ง 2,000 กว่าปีแล้วเรื่องเหล่านี้เนาะ แต่ที่พิสูจน์ได้คือศีลสมาธิปัญญาปัญญาที่ท่านแนะนำให้เราเจริญ เจริญเพื่อทำความเข้าใจเพื่อคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราเคยยึดนะ สมาธิคือความตั้งมั่นของสตินั่นเองสมาธิให้มีสติตั้งมั่น ประคองไว้ให้อยู่เฉพาะที่เฉพาะจุดนะ ศีลกับศีลคือการสำรวมกายวาจาใจให้อยู่ฝ่ายกุศลนั่นแหละศีล มันจะเป็นได้ยากตรงไหนเอาเราสำรวม จดจ่อรับประคองศีลปีอ้าวกลายเป็นศีลแล้วแค่นั้นเองมันหดย่นกันมาเป็นศีลแล้ว แค่นั้นเองพอเป็นศีลแล้วมันก็เริ่มเป็นมรรคเท่านั้นเลยเป็นศีลแล้ว มรรคก็คือการดำเนินของสมาธินั่นเองเนี่ยก็ดำเนินไปสู่มรรค มันเริ่มดำเนินไปมาเป็นมรรคแล้วสมาธิพอเพ่งไปที่ลิ้นปี่ปั๊บกลายเป็นปัญญาแล้ว แล้วทีนี้ไอ้สูตรนี้มันเป็นสูตรเข้าไปทำลายกิเลสโดยตรงเข้าไปทำลายเชื้อกิเลสโดยตรงใช่ไหมล่ะสูตรนี่เนี่ย มันก็เพ่งเข้าไปทำลายกิเลสตรงไม่ต้องไปเจริญปัญญาอบรมตนเองเหมือนแต่ก่อนแต่วันหลังจากบรรลุธรรมแล้วเราค่อยไปเจริญปัญญาอบรมตนเองก็ได้เพื่อเป็นไม่ประมาทเพื่อเป็นผู้ไม่ประมาทในการออกนอกกุศลหรือว่าไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เราเคยยึดมาแล้วนะเพราะว่ายังไงกิเลส ความยึดความหลงเราก็ต้องได้สัมผัสรับรู้อยู่แล้วเขาต้องมาสิงสถิตในกายในใจเราอยู่แล้วไง อันนี้แหละถ้าเราไม่ประมาทเราก็เจริญต่อไปก็ได้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย เนี่ยคนเขาฟังมาแล้วเขาไม่เข้าใจเรามาปรามาสมาโจมตี ต่างๆนานาเอาจริงเอาจังเลยนะมันจะนั่งพูดตรงนั้นไม่ได้แล้วไงมันก็ต้องได้สึกแน่นอนบางนี้มันอวดตัวที่อะไรเงี้ยว่ากันไปแล้ว <laughs> มีไหมคนบรรลุธรรมไปเนี่ยที่โอ้ยไม่เอาไอ้สิ่งเหล่านั้นมาทับถมกันเปล่าๆหรอก มันจะทำไมมันจะไม่มีหนึ่งวินาทีในคนที่จะบรรลุธรรมนี่หนึ่งวินาทีนะคนที่จะบรรลุธรรมในขณะนั้นนะ ไม่ได้ใช้เวลานานเลยมันไม่เป็นกุศโลบายของแต่ละคนที่เขาพูดกัน แต่เราถึงไม่ประมาทเขาแต่สูตรนี้มันบรรลุเร็วจริงๆในระหว่างนาทีจริงๆตั้งแต่สามัญชนเลย ไม่ใช่ว่าเริ่มจากที่เคยปฏิบัติเป็นโสดาบันสกทาคามีนาคามีมาก่อน นี่พ่อการันตีอาตมานั่งการันตี 100% เลยเริ่มจากปุถุชนเนี่ยที่คิดอาตมาลงไปแจกเนี่ยเขาไม่เคยเนี่ยที่ว่าอยู่วัดป่าเสาหงติดวัดป่าเสาหงครูบาอาจารย์ให้ไปอยู่ ที่วัดเขาถวายอยู่ประมาณนั้น อยู่ตามรั้วแนวทางตามรั้วนั่น เพราะเขาไม่มีที่อยู่ อาชีพขายถ่านเผาถ่านขายกะเพราะทั้งอะไรล่ะ <laughs> กัญชาอันนี้ยาบ้าไม่คงไม่กินมันไม่ดูดมั้ง ทั้งกัญชาทั้งเหล้าอะไรเขาก็ว่ากันไปก็เล่าให้ฟังเนาะ <coughs> ไม่เกี่ยวกันอันนั้นไม่ได้เป็นบาปเดียว มันผิดกฎหมายหรืออะไรเราก็ไม่รู้เขาแล้วอันนั้นเราไม่ไปสนใจแล้วเรามีหน้าที่แจกกระแจงเดียวแล้ว ใครไปจับมั่วสุ่มสี่สุ่มห้าก็ติดคุก จับเขาติดคุกกับสะสมบาปในตัวเขาแหละ อ้าวทุกวันนี้มันแปลกนะถ้ามีคน ประเภทหนึ่งเข้ามาเนี่ยเพราะพระอรหันต์เนี่ยเราดูภายนอกไม่ได้ดอก ดูภายนอกดูการกระทำดูการพูดไม่ได้เลยไอ้ภายนอกเนี่ยพระอรหันต์เนี่ยนอกจากคนที่จะอยู่ในภูมิเดียวกันเนี่ยที่จะตรวจกันรู้กันนะ แต่ว่าไอ้บุคคลที่อยู่ในภูมิเดียวกันเนี่ยถึงตรวจรู้ได้ไม่ยอมรับก็มีไม่ยอมรับว่าเขาเป็นพระอรหันต์ก็มีโอ้ยมันเป็นแค่ปุถุชนสามัญชนอยู่เลยเนี่ย มันก็ไม่แน่นอนมันแล้วแต่ความเข้าใจของแต่ละคนบางทีก็อาจจะไม่ชัดเจนในการดูก็ได้อันนี้ อาตมาก็เลยทำคลิปแต่บังเอิญได้ไปพอดีเนี่ย บังเอิญได้ไปหาครูบาอาจารย์พอดีก็เลย เห็นแกอยู่ระหว่างทางก็เลยทักทายกัน พักอยู่ตรงไหนเอาพักอยู่ตรงนี้พอดีเลยตรงนั้นก็โล่งสบายเย็น จิตใจก็เย็นเลยทีนี้สามคนมีอยู่สามคนนั้นมีสองคลิป พ่อกับลูกแล้วก็สะใภ้เขา ลูกสะใภ้ นั่นแหละใช้เวลาเห็นไหมนานเวลาตลอดไม่นานเลยไม่ถึงนาที พระอิงจี้เนี่ยพี่แป๊บเดียวไม่ถึงนาทีนะบรรลุใจไหมล่ะทั้งๆที่คนไม่เคยปฏิบัติเลย แต่ถ้าพวกประเภทกินเหล้าจะเป็นอย่างนี้แหละประเภทกินเหล้ามันจะบรรลุเร็วหน่อย พอจิตใจเขาไม่ค่อยไปคิดอะไรก็เหมือนเด็กน้อยคนกินเหล้ากับเด็กน้อยเด็กน้อยปฏิบัติธรรมเนี่ยคล้ายกันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ แต่เด็กน้อยสติเขาจะตื่นตัวกว่าพอกินเหล้าสติจะไม่ค่อยตื่นตัวมันเหมือนคนสลึมสลือเหมือนคน เคลิ้มอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนะแต่พอมาปฏิบัติธรรมกลับเร็วอยู่เขาได้ผลเร็วนะ เพราะว่าตอนเขาเมานะเขาจะมีสติเวลาเดินเวลาเมาไปกินบ้านโน้นแล้วก็เดินกลับบ้านจะมีสติพยายามจะมีสติให้ตนเองเดินไม่เซเข้าป่ายิ่งถ้ากินไอ้ดูดกัญชาไปด้วยไม่ต้องพูดถึง <laughs> ล้มแล้วไม่ต้องลุกดอกถ้าได้เมาแล้วเมาทั้งเหล้าทั้งกัญชาแล้ว <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเลยนั่นเขาเล่าสู่ฟังดอก สอนเป็นฆราวาสโอ้เขาบอก ถ้าเมากัญชาด้วยเนี่ยไปไม่ถูกทางทั้งนั้นปิ้นทั้งนั้นแหละล้มกับปิ้นทั้งนั้นแหละไปไม่ได้หัวมุดดินอยู่เลย <laughs> บ้าเขาคงจะเคยเป็นเนี่ยก็ต้องเล่าให้ฟัง บางทีกินเหล้าได้ดูกัญชาด้วยเลยเมาแล้วไปไม่ถูกทางนั่นแหละเขาก็เลยมีสติ เดินว่าจะถึงบ้านไปถึงบ้านปั๊บก็ต้องมีสติในการนั่งนะมันเซงึ่งงักงักนะมันจะล้มจะหงายเลยต้องนั่งจะกินข้าวเนี่ย มือตักข้าว ตักข้าวใส่ปากเนี่ย ช้อนตักข้าวใส่ปากเนี่ย <laughs> ก็ต้องมีสติตลอดนะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้คนกินเหล้า ก็เลยมีโอกาสได้ปฏิบัติได้เร็วกว่าคนปกติคนปกติมียังไงรู้ไหมทำไมถึงปฏิบัติยากเพราะจิตหมกมุ่นไงหมกมุ่นกับเรื่องต่างๆหมกมุ่นกับเรื่องความรักความโลภความโกรธความหลงหมกมุ่นอย่างนั้นแหละจิตเสียสายตลอดเวลาเลยไม่มีอัน ที่จะหยุดพักได้เหมือนคนกินเหล้าเด้คนกินเหล้าก็สติเขาอยู่ในอารมณ์ใดแล้วก็พักอยู่ในอารมณ์นั้นไงไอ้เรื่องความหลงเหล่านั้นเขาก็ไม่ค่อยไม่สนใจแล้วเพราะมีสติอยู่เฉพาะหน้าอยู่เฉพาะตัวเนี่ยโอกาสที่บรรลุธรรมเร็วก็แตกต่างกันไปเนี่ย เพราะว่าคนที่ปกติทั่วไปเอาอย่างเราปกติทั่วไปเราไม่ป่วยใช่ไหมเป็นร่างรูปร่างร่างกายแข็งแรงไม่ป่วยไม่ไข้เนี่ย โดยเฉพาะวัยกลางคนหรือหนุ่มสาวเราเนี่ยหรือคนแก่ก็ตามเนี่ยก็มักจะคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยนั่นแหละเพราะว่าพอเราป่วยมันเราก็ไม่ค่อยคิดเลยพอเราป่วยแล้วเราก็จะมารู้เจ้ากายเฉพาะกายนั่นแหละพอเราป่วยใช่ไหมล่ะก็แตกต่างกันตรงนี้เอง นี่คนป่วยก็ถึงบรรลุเร็วอีกต่างหากคนป่วยนะเพราะมีสติรู้อยู่ที่กายอยู่ที่ปัจจุบันนะก็แตกต่างจากคนที่ปกติอีกแหละนั่น อย่างคนปกติทำไมถึงช้ากว่าคนที่กินเหล้ากับคนที่ ไม่กินเหล้าทำไมปฏิบัติทำไมถึงช้ากว่ากันแต่ทุกวันนี้ก็เฉลี่ยกันแล้วมันก็ไม่ต่างกันดอก ไม่ได้เร็วช้าต่างกันเท่าไหร่ดอก แต่ว่าก็ยอมรับว่าเร็วคนกินเหล้าเนี่ยเร็วปฏิบัติได้เร็วบางคนก็ช้าบางคนก็เร็ว แต่ส่วนน้อยดอกที่ช้า คนปกติก็เหมือนกันคนปกติก็ส่วนน้อยดอกที่ช้าก็เพราะสงสัยนั่นแหละเพราะไปยึดมั่นถือมั่นตามครูบาอาจารย์ของพวกเขานั่นแหละห้ามฟังคำแต่งใหม่ห้ามฟังคำของสาวกนั่นแหละ อันนั้นแหละ ก็เลยติดพระกตินั่นภาวนาก็เท่าไหร่ก็ติด สูตรอาตมาเนี่ยแจกได้เฉพาะนู่นแหละเฉพาะนรก นรกเอาไปคิดบอกเขาก็มีโอกาสพ้นจากนรกเอาไปเปรตตายไปเป็นเปรตไปบอกเขา คิดบอกเขาสูตรเนี่ยเพ่งที่ลิ้นปี่จดจ่อพระปองเพ่งที่ลิ้นปี่ทำในใจเพื่อเป็นเทวดาเนี่ยพอเป็นเทวดาแล้วปฏิบัติต่อก็ไม่โอกาสได้ไปนิพพานเนี่ย สัตว์เดรัจฉานล่วงลับไปแล้วก็ได้เทวดาก็ได้กำหนดไปเลยเทวดาสวรรค์ชั้นที่5ไอเทวดาสวรรค์ชั้นที่1อาจารย์ตูมพระพรหมกับชั้นที่5พระพรหมชั้นที่12 13 12 13ที่5อย่างเงี้ยชั้นที่5พระพรหม ก็เอาไปแจกเขาได้เลยสูตรนี้นะยังไงได้ผลแน่นอนนะแม้แต่คนเอาง่ายๆแต่คนยังบ่รู้ไวเลยจะเอาอะไรกับภูมิเหล่านั้นภูมิเหล่านั้นเขาก็มีหูมีตามีกายมีใจเหมือนกันกับเราเนี่ยแต่มันอยู่คนละภูมิเป็นภูมิละเอียดไม่ใช่ภูมิหยาบเหมือนเราเขาก็มีความคิดนึกคิดปรุงแต่งเหมือนกันมีกิเลสเหมือนกันกับพวกเรานั่น ทำไมเขาจะไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาจิตให้ก้าวขึ้นสู่ภูมิโลกุตตรธรรมได้ล่ะนะ เห็นไหมล่ะถ้าสูตรมันเร็วอยู่แล้วไง อาตมาถึงกล้าการันตี 100% เลยสูตรมันเร็วอยู่แล้วไม่ว่าเดรัจฉานก็สามารถสื่อสารกันได้ในภาษาสมมุตินี่แหละต่างคนต่างภาษาก็สื่อสารกันได้ในภาษาสมมุตินี่แหละ อาศัยความเข้าใจคลุกคลีมันก็เริ่มเข้าใจกันในภาษาสมมุติมันแปลสภาพมาเป็นภาษาไทยเราเลย พูดถึงคนต่างชาติที่ตายไปแล้วเนี่ยจะมาว่าเขมรไม่ว่ากัมพูชาเนี่ยลองดูเถอะไม่เชื่อ ต่างชาติที่ตายไปแล้วจะสื่อสารกันในภาษาสมมุติ อ๋อไปปั๊บเข้าไปหาภาษาเขาเลยเราพูดภาษาเราแต่ผ่านเข้าไปหาภาษาเขาเลยแหละทันทีถูกป้อนไปเป็นภาษาแปลไปเป็นภาษาเขาทันทีเลยให้เขาพูดมาแล้วก็แปลมาเป็นภาษาเราเลยแหละเนี่ยมันสกัดกั้นกันตรงนี้ เนี่ยระหว่าง ไอ้สัญญาเขาสัญญาเราก็หมุนวนเนี่ยเป็นครอบอย่างเงี้ยสัญญาเขาครอบเนี่ยแต่มันสกัดกัน พอผ่านมาปั๊บแปรสภาพผ่านมาปั๊บแปรสภาพเลยมันเป็นอย่างนี้เนี่ยวัฏจักรมันเป็นอย่างนี้ มันไม่เกี่ยวกับภาษา แต่ว่าเป็นเรื่องของไอ้จิตวิญญาณที่พอจะ แปรสภาพภาษากันได้ เนี่ยมันก็แล้วแต่บุคคลดอกมันก็ไม่ทุกคนเสมอไปดอกมันก็ต้องมีบ้างนะคนที่ว่าไม่เข้าใจกันมียังกึ้มอยู่กับภาษาเจ้าของเราไม่สามารถสื่อสารกันได้ก็มี อันนี้ก็มันก็เรื่องธรรมชาติธรรมดาก็ต้องมีบ้างไม่ใช่ว่าจะเข้าใจกันทุกคนใช่ไหมล่ะ อาตมาแจกเลยไม่เป็นไรเอาไปแจกเลยไม่มีกสิทธิ์ลิขสิทธิ์ดอก คิดไม่มีอะไรมากดอกแค่คิดให้เขาทำแบบนี้นะพระอาจารย์ชานุดันสอนมาให้เพ่งที่ลิ้นปี่นึกจดจ่อแล้วประคองเพ่งที่ลิ้นปี่บีบไม่เล็กเท่าปลายเข็มเนี่ยแล้วก็ทำในใจว่าเป็นเทวดาเนี่ยเดรัจฉานเปรตเนี่ยนรกเนี่ยมีโอกาสผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาก็ไปสู่เทวโลกเมื่อเทวโลกปฏิบัติต่อก็ได้ไปนิพพาน ว่าถ้าอาตมาสังเกตดูก็มีคนทำอยู่นะมีคนทำสูตรนี้นะบางวันเนี่ยเทวดาเนี่ยโล่งไปหมดเลยนะ สวรรค์นี่โล่งว่างไปหมดเลยนะพอเขาบรรลุธรรมกันเยอะ มีคนก็บอกเรื่อยๆนะ อันนี้อานิสงส์ผู้บอกนั้นน่ะมันจะโล่งผู้ที่บอกแรกๆอาจจะไม่ค่อยสัมผัสอาการโล่งนะ พอบอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเข้าแล้วมันจะมีความโล่งความเบาสบายเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างตนเองเนี่ยนั่นคือบริวารเขาบรรลุธรรมบริวารทั้งแต่ละคนก็ต้องสร้างมาพอสมควรเนี่ยถึงจะมีบริวารมากพอสมควร อาตมาก็สบายเลยแต่มีคนแจกแล้ว <laughs> มีคนแจกแทน มีคน เผยแผ่แทนก็สบายไปเลยทีนี้ก็ไม่ค่อยได้อะไรหรอกนานๆอาจจะมีมาบ้างนะทางที่เขาศรัทธาอาตมาเนี่ยเขารออาตมาจะแจกทำให้เขาเขาอยากจะบรรลุธรรมเพราะอาตมาแจกเนี่ยบอกเขาเนี่ยก็มีอันนี้นะนั่นแหละเขาเรียกบริวาร ของแต่ละคนที่สร้างมาเนี่ย